ตอนป๊อปคอร์นแห่งความโกรธ
นิยายสืบสวนที่ยืมมาจากชิซุกะเล่มนี้นะเนื้อเรื่องระทึกสุดใจไปเลย
แปลกจังที่นายอ่าน
เวลาเปิดแต่ละหน้าฉันลุ้นมากเลยล่ะ
เหรอ
อ๋อ
อืม
อ๋อเรื่องนี้นะคนร้ายคือผู้ชายคนแรกนั่นแหละ
อ่ะ
เอ๊ะ
เฮ้ย เฮ้ย เราอุตส่าห์อ่านอย่างตื่นเต้นมาตลอด ดันมาเฉลยคนร้ายฉันฟังเฉยเลยอ่ะ
เฮ้ยโถเอ้ยโมโหกับเรื่องแบบนั้นไปมันก็เสียพลังงานเปล่าๆน่ะ เออไม่เสียเปล่าบ้างเอา หมวกป๊อปคอร์น
อะไรของนายเนี่ยฉันกำลังเล่าเรื่องจริงจังอยู่แท้ๆแล้วนี่มันอะไรอ่ะ ฮะอารมณ์ดีขึ้นแล้ว หึหึ อ๋อนี่คืออะไรเหรอ
ก็เพราะสวมหมวกนั่นแล้วนะเราจะสามารถทำป๊อปคอร์นได้ด้วยพลังความโกรธยังไงเล่า
เหรอ
เออ
อืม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 อร่อยดีแฮะ
อ่ะอ่ะไปไงล่ะขอกินบ้างด
อืมิ อืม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 
เอา รสเค็มกำลังดีเลย
นอกจากหายโกรธแล้วยังได้กินป๊อปคอร์นที่อร่อยขนาดนี้เป็นของแถมอีกโอ้โหสุดยอดเลยอ่ะ
อืมอืมอร่อยอร่อยยำ
อืมอืมอืมอ่าหมดจะแล้วอยากกินอีกจังเลยอ่ะ
เอ้ย ถ้าเอาหมวกป๊อปคอร์นไปสวมหัวคนที่กำลังโกรธก็ได้กินอีกนั่นแหละ
เออ
โนบิตะ
ฮะ เออ
จะคือ
อืมโนบิตะนี่มันอะไรกันฮะ
จิอ่ะ
มานี่หน่อยสิ
อ่ะ
เออ
แม่โกรธน่าดูถ้าอย่างนั้นพวกเราก็ทำป๊อปคอร์นได้อีกแล้วสิเนอะ
อ่าฮ่าฮ่า
ทำอะไรอยู่ล่ะ
ครับครับ
รีบนั่งลงตรงนั้นเลยนะ
แต่ว่าก่อนหน้านั้นสวมนี่ก่อนนะครับแม่
เออมาเล่นอะไรในเวลาแบบนี้เนี่ยฮะ อ๋อ
อืม
ฮะโล่งขึ้นเยอะเลยนะคราวหน้าก็ตั้งใจหน่อยนะ
ได้แล้ว
เออ
งั้นแม่ไปซื้อกับข้าวก่อนนะ
โอ้ยได้มาเพียบเลยอะ
ยิ่งโกรธมากเท่าไหร่ก็ยิ่งได้เยอะอะด
จะทานิแล้วนะครับ
จะทานนะครับ
ว้ายเผ็ดรสเผ็ดสุดๆไปเลยอะ
ป๊อปคอร์นของแต่ละคนน่ะรสชาติมันไม่เหมือนกันนะนะโอ้ย
โอ้ ย ไปลองกับคนอื่นดูบ้างเถอะเนอะ
ต้องหาคนที่กำลังโกรธนะ
อืม
โอ้
อะตะตะตำตะตำจ๊ะเออ
ยอารมณ์เสียชะมัดเลย
อืมอ้าว
เออ
สเนโอ
นายรู้ไหมใจแอนทำเครื่องเกมที่ฉันเพิ่งจะซื้อมาใหม่พังซะแล้วว่ะมันน่าโมโหจริงๆหน่อยเจ้าใจแอนเลย
อ๋อ เอ้านี่แน่
เยอะเอ้ย เอ้
เอาเลย ป๊อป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 
ย
นี่แน่ได้เลยนี่แน่
อ้า
เต็มเลย
โล่งขึ้นเยอะเลยนั่นอะไรเหรอ
ความโกรธของเซเนโอนะมันกลายสภาพเป็นป๊อปคอร์นไงเล่า
เอ๊ะ
รสชาติจะเป็นยังไงนะ
ฮะ
จะทานแล้วนะครับ
อ่ะกินนะครับ
อืมอร่อย
อืมอืมอืม
อร่อยแฮะอร่อย
อ่ะ
รสคอนโซเม่
เฮ้ยสมกับเป็นรสชาติของฉันในสไตล์ฝรั่งเศสเลยนะเนี่ย
อืมสนุกดีจังเลยไปหาป๊อปคอร์นอร่อยอร่อยกินกันเถอะนะเร็ว
แล้วป๊อปคอร์นของคนแบบไหนถึงจะอร่อยล่ะ
อ๋อเรื่องนั้นน่ะไม่มีใครรู้หรอก
เอาเป็นว่าหาคนที่กำลังโกรธก่อนก็แล้วกันนะ
เออเออ
โอ้ คว้างเลย สวยงาม เฮ้ยจุ๊บ
ยังไงก็ขาดใจแอนไม่ได้อะเนาะ
แต่ว่าดูเหมือนว่าตอนนี้เขาไม่ได้โกรธอยู่นะ
ทำให้ใจแอนโกรธน่ะง่ายจะตายไป นี่นายคอยดูละกันนะ <laughs> เฮ้ยว่าไงโกดะ
ใครเรียก
อืม
อ่ะเฮ้ย เออเออ
อืม
ทำเกินไปแล้วนะ
อุ้ย
<laughs> อย่าห่วงเลยเดี๋ยวเอาไอ้นี่สวมหัวก็อารมณ์ดีแล้วล่ะ
อุ้ยตัวนี้ ออก แกนะแก
<laughs> อะชกเข้าให้อ้าวเอ๊ะเอ๊ะฮะ
แกทำอะไรอ่ะฮะ
ฮะฮะฮะ
แกเตรียมตัวโดนน่วมแน่
ฮะฮะ อะ
เงย
อะ
เฮ้ย
อะอะโอ้ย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 ช่วยด้วยอะอะอะยา
นี่ไปไหน เฮ้ยยื ด
โอ้ยตุบตับตุบตับโอ้ย
สุด
อะ
โถ่นี่เราทำอะไรลงไปเนี่ย
อ้าวทำไมไม่ออกมาล่ะ
พอได้อัดซีดีโอเขาก็เลยหายโกรธนะตี
ฮะ ฮะ แล้วกันนะ
เย้ย
เอาล้ม
เจอ
เฮ้ยใครเนี่ยที่เอาของแบบนี้มาทิ้งไว้ตรงนี้ใครใคร
เจ๋ย
เย้ย เฮ้ยนี่ป๊อปคอร์นจากความโกรธของฉันเหรอเนี่ย เฮ้ยถ้างั้นพวกแกก็กินให้เยอะๆก็แล้วกันนะอ่ะไม่ต้องห่วง
ยี่
โอ้ยสีแบบนี้
แล้วก็กลิ่นแบบนี้
หรือว่าป๊อปคอร์นนี่มัน
อ๋อ
รีบๆกินเข้าไปแน่
อ๋ออ๋อจ้า
เอา เอากิน
ดี
รสสตูของใจแอนด้วยอ่ะ
รสสตูของใจแอนจริงด้วยอ่ะ
เฮ้ย นี่พวกแกเป็นอะไรไปเปล่า
อ๋อเอาไปเปล่าป๊อปคอร์นของใจแอนนะนะ อร่อยมากจนน้ำตาเล็ดเลยล่ะแต่พี่เราจะลองกินของคนอื่นดูบ้างจริงไหมอ่ะ
เออนั่นนั่นนะสิไปตามหาสุดยอดป๊อปคอร์นกันดีกว่านะ
อืม เฮ้ย สุดยอดนะแล้วใครจะไปทำป๊อปคอร์นที่อร่อยขนาดนั้นได้อะฮะมีอ่ะ
อืมอืมอืม
ให้ตายสิอยากรู้นะว่าเด็กพวกนี้คิดอะไรกันอยู่มาเขียนรั้วเลอะเทอะ
อ่ะอ่ะอ่ะคุณคามินาริ
เออฉันว่าไม่น่าอร่อยเท่าไหร่หรอก
หมด เฮ้ย
ดีละงั้นต้องมาลองดู
อืม
เอามานี่
อืม
ดูได้สร้างภาระให้แท้ๆอ่าเอ้ยอะไรอะ
น่ะไงออกมาแล้ว
เฮ้ยออกมาแล้ว
อ้ายจู่ๆก็อารมณ์ดีเฉยเลยอ่ะ
อ้าวหมดแล้วเหรอ อ๋อโถ
อืม อ่าเอาละ
อืม
มาลองชิมกันเลยเอา
งำงำงำอืม
เยอะ
โอ้โหรสชาตินี่มันจะเอ๋ย
อุ้ยเค็มพอเหมาะกำลังดีเลย
เอ้ยอร่อยเกินบรรยาย
เฮ้ยนี่แหละสุดยอดป๊อปคอร์นชัดๆโอ้โห
โอ้โหยอดเลยถูกใจจังเลย
ยอดเยี่ยม
อ๋อ
อร่อย
งำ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 
อ้าวหมดเลยเหรอ
หมด
อืมอืมอืมอยากกินอีกจังเลยนะ
เฮ้ยจริงสิ
อร่อย
งั้นทำป๊อปคอร์นให้เยอะกว่านี้กันเถอะ
เออเออ
ดีละตกลงตามนั้นเลย
แต่ว่าจะไปจงใจยั่วเขาให้เขาโกรธมันไม่ได้นะ
ก็รอจนกว่าเขาจะโกรธเองก็ได้นี่
อืม
อืมเวลาแบบนี้ดูไม่มีวี่แววจะโกรธง่ายๆเลย
ปกติคนที่ทำให้เขาโกรธมันก็มีแก่พวกโนบิตะนี่แหละ
อืม
ว้าว เริ่มเล่นหมากรุกญี่ปุ่นแล้วอ่ะ
อ๋อจริงด้วย
หืม
ฮะ
สิ จำได้ว่าพ่อฉันเคยบอกว่าคุณคามินาริเนี่ยเป็นยอดฝีมือด้านหมากรุกแข่งกับใครไม่เคยแพ้เลยนะโอยหนักอะ
เฮ้ย ก็หมายความว่าถ้าแข่งหมากรุกแพ้ใครขึ้นมาเขาก็ต้องเจ็บใจจนระเบิดความโกรธออกมาแน่ๆเลยจริงปะ
เออ แต่ใครกันล่ะที่เก่งกว่าคุณคามินาริอ่ะ
อื
ฮะ
อืมก็อืม
ม อืม
อ๋อจริงสิ ขนมปังช่วยจำ และก็คู่มือหมากรุกเบื้องต้น เราจะใช้คู่มือเล่มนี้
เอ๊ะ
นี่ไงแปะขนมปังลงไปแล้วก็ อืมอืมอืม
เฮ้ยมีงี้ด้วย
ถ้าจำวิธีการเดินหมากได้หมดนะมันต้องชนะคุณคามินาริ
เอ๊
เย้
แน่
ะ ทำอะไรกันอยู่เหรอ
ขอความกรุณาด้วยครับ
ขอความกรุณาด้วยครับ อืม
กล้าดีนี่ ที่มาท้าแข่งหมากรุกกับฉันเนี่ย
อ่าผมเก่งมากครับนะ
งั้นก็ยิ่งสนุกใหญ่เลย
แต่ว่าก่อนหน้านั้น
นี่ไงรุกค่ะ อ่าเป็นไง
เฮ้
ฝีมือ
ยทำได้ไม่เลวนี่นะ
เอาแล้วโกรธแล้ว
เฮ้ยเกือบเกือบฮะ
รุกคาด
เอาเก่งกว่าโดราเอมอนที่กินขนมปังช่วยจำเข้าไปอีกเหรอเนี่ย
ฮะ คืออืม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 แหมชักหงุดหงิดแล้วนะแบบนี้ไม่ไหวแล้ว
เฮ้ย เฮ้ยโดเรมอนมาโกรธซะเองแบบนี้จะได้อะไรอ่ะ
เฮ้ยอืมขอเวลานอกก่อน อืมอืมอืม
ฉันว่าที่มันไม่ work ก็เพราะว่านายเอาหนังสือคู่มือเบื้องต้นมาใช้นั่นแหละ
ใช่แล้วต้องเลือกระดับสูงกว่านี้แล้วอ่ะ
อืมอืม
อ๋อจริงด้วย ถ้างั้นก็ต้องนี่ไงเจอแล้วเทคนิคพิชิตชัยหมากรุกครบชุดสิบเล่มเลย นี่
เอาละ
แปะลงไป
อืม อืม
ขนมปังช่วยจำแปะลงไป
แปะแปะ
แปะลงไป
แปะ
แปะแปะแปะ
เออเออ
เออ
เข้าไปให้หมด
แปะไป
อืม
คือเออคือเออเออเออ
หืม
ฮึบฮึบฮึบ อะ อะนี่นี่เอาไปห้าเล่มก่อนแล้วกัน
เออเออขอเวลาเดี๋ยวนะครับ เออ เออ
หา เออท่าทางเธอจะหิวมากเลยนะเนี่ยนะ
ครับครับครับเออมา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 
รุกคาด
อ๋อยังไม่พออีกเหรอเนี่ย
ต้องกินให้มากกว่านี้
เหรอเอา
เอา
โอ้โห
กินเข้าไปอีกเร็วๆเข้า
อีกเหรออีกอีกเหรอเอออีกเหรอแต่ฉันอิ่มแล้วนะ
เร็วเนี่ยเร็วเร็วเร็ว
เอากิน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 เอากินเข้าไปโอ้โอ้ พุงจะแตกไหมเนี่ย เออ เอาละถึงแผ่นสุดท้ายแล้วทีอ้ำก็ไปไม่ไหวโอ้ยเออ ดีละอ่าโตกลับไปนะ
แสดงว่าคงอิ่มแล้วสินะ อืม
ครับนี่ อิ่มมากเกินพอแล้วครับ
อืม
เออ
อืม
เอา
อืม
เอาล่ะ รุกค่ะ
อืม เอ๊ะหมากนี้มัน
อ๋อ
อื ม
ผมเป็นฝ่ายชนะแล้วสินะครับ
เฮ้
เอาแล้วเอาแล้วโกรธแล้วโกรธแล้ว
ย เฮ้ย เฮ้ย
เออ
อ๋อ
ผมแพ้แล้วครับผม
อ๋อ
จะเออ
คุณไม่โกรธเลยเหรอครับที่เป็นฝ่ายแพ้
คนเราเนี่ยนะจะเติบโตขึ้นได้จากความพ่ายแพ้นี่แหละเมื่อถึงเวลานั้นเราจะรู้จักการใช้อารมณ์จะไม่โกรธจะไม่โมโห
โอ้
เฮ้ยเป็นงั้นไป
ยพูดได้แท้
คุณคามินาริเข้าถึงแก่นชีวิตแล้วสินะคะ
แล้วกันสิ
เฮ้ย
ย
อ่ะอืมเรากลับกันเถอะเอา เออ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 เด็บกินขาแล้วฮะไม่ไหวเดิน
โอ้โหพองเลย
เออเออ
ไม่ไหว โอ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้
เอาเอา
เฮ้ยเฮ้ย
ยเจ็บเจ็บเจ็บขาโอ้ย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 
ล้มไหมเนี่ยอ๋อ ตุ๊กตาล้มลุกเลย
ย
โอ้ย
แต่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 ว่าเข้าถึงแก่นของชีวิตแล้วนี่เนอะ
เออขอโทษนะครับไปแล้ว ขอโทษนะครับ
น้อยแน่พวกเธอ
โอ้ยชโยป๊อปคอร์นออกมาตั้งขนาดนี้เลยอะ
สำเร็จจนได้เนอะ
เฮ้ยแต่มันดำ
หากินได้
ขม
ขมมาก
ป๊อปคอร์นนี่มันอะไรกันเนี่ย
ความโกรธของคุณคามินาริน่ะรุนแรงเกินไปมันก็เลยไหม้หมดเลยอะเด็ก
เฮ้ย ไงงั้นน่ะ
ไอ้ขมมากมากเลย